หูฟังเกมมิ่ง IEM ที่มี ห้า Driver แบบไฮบริดครับ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขายกให้เป็น IEM ที่ดีที่สุดในแนวเกม FPS นะครับ ในราคาแบบ budget ด้วย ผมเอาไปเล่นมาก็จริงเลยนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนที่ทำให้การเล่นเกมแนว FPS เนี่ยทำให้เราได้เปรียบมากยิ่งขึ้นครับ อยากให้ดูครับ แล้วก็คลิปเนี่ยผมจะเล่าในมุมมองของผมแล้วกันนะครับ ขอเชิญพบกับรีวิว Simgot อี เอ็ม ซิก แอล ครับ สวัสดีครับ ppd Channel ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับ In-Ear Monitor นะครับ ตัวแรงจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Simgot ครับ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของหูฟังนะครับ เขามีหลายรุ่นหลายราคามาก ตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงราคาหลักหมื่นนะครับ ซึ่งเจ้า อี เอ็ม ซิก แอล เนี่ยครับ ทาง Holy Sign ได้ส่งมาให้เราได้ทดสอบกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้าน Holy Sign ด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์เรื่องเสียงนะครับ อยากให้เข้าไปดูที่ร้าน Holy Sign ครับ เพราะว่าเขามีเยอะมากนะครับของเยอะมากแล้วก็มีหลายเรทราคาครับ ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นครับ โอเคครับ มาดูเจ้า อี เอ็ม ซิก แอล ครับ เป็น In-Ear Monitor ที่ดูตัวกล่องค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับ เพื่อนๆ ลองดูกล่องสวยมาก ด้านหน้าครับ เป็นลวดลายของ นกฟีนิกซ์ ครับ เข้าไปอ่านในเว็บของเขามาเหมือนแบบน่าจะเป็นการแบบ reborn ใหม่ ที่ทาง อี เอ็ม ซิก แอล เขาได้มีการพัฒนาจากรุ่นก่อนๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของกราฟเสียงนะครับ ซึ่งเขาจะอิงตามกราฟของ เอช สองศูนย์หนึ่งเก้า Target นะครับ ซึ่งก็เป็นกราฟเสียงที่ให้ความเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็หูฟังตัวนี้เขาเป็นแบบ ห้า driver แบบ Hybrid นะครับ มีโลโก้ตรงนี้ด้วยครับ Hi-Res Audio ครับ รองรับเสียงแบบ Hi-Res นะครับ โอเค มาแกะกล่องกันนะครับ สไลด์ออกมาจะเจอกับไอคอนนะครับ เขียนคำว่า Phoenix ก็เป็นนก Phoenix นะครับ ผมรู้สึกว่าแพ็กเกจเขาดูหรูมากอ่ะ มันจะเป็นสีดำตัดกับสีทอง พอเปิดมาจะเจอกับตัวหูฟังเลยครับ เพื่อนๆดู แพ็กเกจหรูมากนะครับ เดี๋ยวลองเอาออกมาให้ดูนะครับ นี่สวยมากครับเพื่อนๆ faceplate เนี่ยก็จะเป็นไอคอนเกี่ยวกับนกฟีนิกซ์แล้วก็โลโก้ของ Simgot นะครับ เขายังมีแบบยิง ยู วี เป็นลายทองๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเคสนะครับ จะเป็น hard case นะครับ นี่ แล้วก็จะมีเรื่องของสายเคเบิล สายประมาณนี้ hard case ก็เวลาพกพาไปข้างนอกครับ เป็นซิป จุกนี้ครับก็จะเป็น เอส เอ็ม แอล ครับ สามขนาด แล้วก็คู่มือการใช้งานอีกหนึ่งเล่มของประมาณนี้ครับสำหรับของในกล่อง ที่ตัวหูฟังอ่ะผมรู้สึกว่าท่อนำเสียงค่อนข้างเป็นไซส์ที่เล็กพอสมควรเลย โอเค เดี๋ยวผมใส่จุกนิดนึง อันนี้ผมเลือกเป็นจุกไซส์กลางนะครับ มาดูเรื่องของสเปคก่อนครับ เขาเป็นหูฟังแบบ ห้า driver นะครับ เป็น Hybrid Driver มี สี่ บี เอ ครับ สี่ Balance Armature ซึ่งจะรับหน้าที่ควบคุมเสียงกลางถึงเสียงสูงนะครับ แล้วก็จะมี หนึ่ง Driver Dynamic นะครับ ขนาด แปด มิล คุมเสียงกลางถึงเสียงต่ำนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ครับเขาจูนกันเข้ากันมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว Diaphragm เขาเป็น Composite แบบ High Polymer ครับ ค่าความต้านทานครับ ยี่สิบหก โอห์มนะครับ ความไวตอบสนองของเสียงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เดซิเบลครับ ย่านตอบสนองต่อความถี่ แปด เฮิรตซ์ถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งสเปคประมาณนี้ครับ ขับเสียงได้ก็ค่อนข้างดังพอสมควรเลย อาจจะไม่ต้องใช้พวกแอมก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดมีพวก DAC amp ก็จะทำให้สัญญาณมีความเสถียรแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นครับ ตัว body ของหูฟังนะครับ เขาเป็นเรซินพิมพ์สามมิตินะครับ แล้วก็ส่วนของ faceplate นะครับ ตรงนี้จะเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ งานประกอบดีมาก เขาก็จะเป็นไอคอนของนกฟีนิกซ์แล้วก็ โลโก้ของแบรนด์ Simgot นะครับผมรู้สึกว่า first impression แรกเป็นหูฟังที่สวยมากนะครับแล้วก็เขาจะเป็นสีดำตัดกับสีทอง ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีตัวอักษร L กับ R นะครับเป็นสีทอง ก็สีดำตัดกับสีทองค่อนข้างสวยอ่ะเป็นหูฟังที่สวยมาก แต่ส่วนของ faceplate ตรงเนี้ยค่อนข้างมีรอยนิ้วมือเหมือนกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆนิ้วเลอะแล้วไปจับมันจะค่อนข้างมีรอยนิดนึง ส่วนของสายครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสายที่ค่อนข้างพรีเมียมมากเลยเขาจะเป็นสายทองแดงนะครับ โอ เอฟ ซี ชุบเงินแล้วก็หุ้มด้วยฉนวนด้วยนะครับคือส่วนตรงเนี้ยเขาจะเป็นสายไขว้นะครับแล้วก็จะเจอกับจุดแยก splitter ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายแบบเดี่ยวๆเลยไม่ได้ไขว้กันแล้วนะครับจะแยกกันประมาณนี้ สายเนี่ยค่อนข้างเบานะครับแล้วก็รู้สึกถึงความยืดหยุ่นเลย รู้สึกว่ามันเป็นสายที่ค่อนข้างพรีเมียมอาจจะแบบไม่ต้องมาซื้อเปลี่ยนก็ได้ สายตรงนี้ดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเขาจะเป็นซ็อกเก็ตแบบขาคู่นะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อเปลี่ยนเพื่อทำการอัปเกรดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีตัวอักษร L กับ R นะครับแต่มันจะเป็นสีใสๆเพื่อนๆต้องดูดีๆเลยนะครับซึ่งมันจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งขั้วหูฟังครับเป็นแบบสอง pin นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะครับหัวการเชื่อมต่อครับเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับชุบทองแล้วก็เพื่อนๆสามารถจะไปเปลี่ยนกับพวก Lightning หรือว่า Type C ก็ได้นะครับหรือว่าจะเสียบกับ DAC Amp ได้หมดเลยนะครับแต่หูฟังตัวนี้เขาไม่มีไมค์นะครับเรื่องของแนวเสียงนะครับอย่างที่บอกหูฟังตัวนี้เขามีการปรับจูนเสียงตามกราฟ เอช สองศูนย์หนึ่งเก้า Target Curve นะครับซึ่ง curve เนี้ยครับได้รับการยกย่องในระดับสากลนะครับว่าเขาจะมีความสมดุลในเรื่องของความถี่ทั้งสามความถี่เลยซึ่งมันจะทำให้เรื่องของการระบุตำแหน่งเวลาเราเล่นเกมนะครับมันจะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเรื่องของความลึกความตื้นชั้นของเสียงอะไรแบบเนี้ยหูฟังตัวนี้ทำได้ดีมากๆโทนเสียงครับผมรู้สึกว่ามันจะมีความกลมกลืนดีนะครับแล้วก็มันเป็น in-ear monitor ที่มีเบสให้เบสมาด้วยนะครับตัวเบสเนี่ยมันจะมีความนุ่มพอสมควรนะครับไม่ได้รู้สึกกระแทกกระทั้นหูอะไรมากมายนะครับเรื่องของ Sound Stage นะครับผมรู้สึกว่ามันมีความลึกของเสียงดีสามารถแยกเสียงได้อย่างชัดเจนนะครับเสียงเครื่องดนตรีเวลาดูหนังฟังเพลงเนี่ยสามารถแยกได้ค่อนข้างชัดเจนหมดเลยนะครับผมคิดว่าพูดไปก็เท่านั้นนะครับในเรื่องของสเปคผมอยากจะเล่าความรู้สึกในการใช้งานจริงๆของหูฟังตัวนี้นะครับคือผมเอาหูฟังตัวเนี้ยไปเล่นเกมมาค่อนข้างหลายสิบชั่วโมงเหมือนกันนะครับทั้งพวก valorant นะครับเกมแนวแบบ Tactical Shooter นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เล่นพวก Delta Force Hawk Off อยู่นะครับก็สนุกเหมือนกันนะครับเล่นรอ Call of Duty นะครับแล้วก็จะมีพวก overwatch สอง นะครับที่เล่นอยู่ประจำอย่างแรกเลยผมไปเล่น Delta Force มาเสียงให้ความสมจริงมากๆนะครับทั้งเรื่องของเสียงเท้าเสียงปืนเสียงกระสุนจัดเต็มหมดนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเกม Delta Force อ่ะมันจะเป็นเกมแบบมีความนัวๆหน่อยอ่ะนะครับแล้วก็อยู่ในสนามที่มันค่อนข้างกว้างผมรู้สึกว่าการที่จะแยกทิศทางของเสียงมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแล้วก็มันเป็นเกมที่มีเสียงระเบิดตูมตามค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าเอ่อมาใช้หูฟังตัวนี้มันก็อาจจะไม่ได้แยกเสียงได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับหมายถึงเรื่องของทิศทางเสียงนะเอ่อบางครั้งนะครับเวลามันมีระเบิดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากทิศทางไหนเพราะว่าตัวแมปมันค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า เอาหูฟังตัวเนี้ยไปเล่น Delta Force มันไม่ค่อยช่วยอะไรมากเท่าไหร่นักนะครับ Overwatch ครับผมก็รู้สึกว่าหูฟังตัวนี้ทำหน้าที่ออกมาได้ดีนะครับ คือ Overwatch อ่ะมันเป็นเกมที่ใช้เสียงก็จริงนะครับ แต่มันไม่ได้มีความซีเรียสเรื่องของเสียงเท่าเกมอย่างพวก valorant หรือว่า ซี เอส ทู นะครับ เรื่องของเสียง skill เรื่องของเสียงปืนไปจนถึงเสียงฝีเท้าครับ หูฟังตัวนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากในเกม Overwatch สอง ครับ มาถึง valorant ครับ ผมรู้สึกว่าเจ้า อี เอ็ม ซิก แอล เนี่ยทำหน้าที่ใน valorant ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นมากๆนะครับที่ควรจะใช้หูฟังแบบ In-ear Monitor แบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับพอเอาไปเล่น Valo อ่ะผมรู้สึกว่ามันแยกเสียงของฝีเท้าชัดเจนมากๆ แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าชัดเจนมากๆนะครับ รวมถึงทิศทางตำแหน่งของศัตรูนะครับ ได้ยินชัดเจนมากๆครับ มีหลายช็อตนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในโหมด Deathmatch ของด่าน Abyss นะครับ จุดเนี้ยครับมันจะมีศัตรูเข้ามาจาก สาม ทิศทางเลยนะครับ แล้วเราเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของห้องนี้นะครับ ซึ่งถ้าหูฟังมันไม่ดีจริงนะครับ ตรงเนี้ยเราจะยืนอยู่ยากมากนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าศัตรูเดินเข้ามาจากทิศทางไหนใช่ไหมเพราะว่ามันมันมีตั้ง สาม ทาง ซึ่งในสถานการณ์จริงที่ได้ทดลองใช้อ่ะ อี เอ็ม ซิก แอล ตัวนี้ผ่านเลย อีกจุดหนึ่งครับผมกำลังจะเดินไปอีกห้องหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงศัตรูเดินมาจากทางนั้นน่ะซึ่งสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเป็นระยะที่ค่อนข้างไกลนะครับแต่หูฟังตัวเนี้ยมันแสดงเสียงได้ถูกทิศทางนะครับแล้วก็ระยะของเสียงอ่ะผมรู้สึกว่าจากจุดที่ผมยืนอยู่กับจุดที่ศัตรูเดินมาสำหรับผมผมถือว่ามันไกลนะถ้าเกิดหูฟังตัวเก่าๆอ่ะผมจะไม่ได้ยินเสียงตรงนี้แต่เจ้า อี เอ็ม ซิก แอล ผมได้ยินตรงนี้นะครับแล้วก็ผมรอเป้าแล้วก็มีศัตรูเดินมาจริงๆนะครับซึ่งก็ถือว่าผ่านเลยอีกเรื่องที่อยากแชร์ครับคือเรื่องของเสียงเบสนะครับคือมันเป็น in-ear ที่ให้เสียงเบสมาพอสมควรนะแต่ผมรู้สึกว่าตัวเบสอ่ะมันมีความนุ่มอยู่นะครับไม่ได้มีความกระแทกกระทั้นอะไรมากมายนะครับคือฟังแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันล้าอะไรนะครับความสบายของการสวมใส่ครับผมรู้สึกว่าขนาดก็กำลังดีนะครับเพียงแต่เพื่อนๆต้องเลือกตัวจุกให้มันเหมาะกับรูหูของเพื่อนๆนะครับอย่างตัวผมเนี่ยผมไซส์ไซส์กลางนะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้มีการหลุดอะไรคือเจ้า อี เอ็ม ซิก แอล ตัวเนี้ยครับในต่างประเทศเนี่ยเขายกให้มันเป็น In-ear Monitor ที่ดีที่สุดในแนว FPS นะครับแล้วก็มีราคาไม่แพงนะครับข้อมูลตรงนี้เขาบอกกันมานะครับเขาบอกว่าโทนเสียงเนี่ยจะมีความคล้ายๆกับ Zero Red เสียงร้องเนี่ยมีความติดอุ่นนิดๆนะครับแล้วก็ปลายแหลมมนนะครับแล้วก็จากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับก็มีโปร pubg ระดับโลกใช้หูฟังตัวนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องถามเลยว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับ pubg ไหมเหมาะแน่นอนครับแต่จากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เจอเรื่องของ คิว ซี เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของจุกที่มันชอบหลุดนะครับเพราะว่าท่อนำเสียงมันสั้นนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมใช้อยู่หลายสิบชั่วโมงเหมือนกันก็ไม่เจอปัญหานี้นะครับแต่แจ้งไว้ก่อนแล้วกันว่าเขาเจอกันนะก็สรุปเลยนะครับในฐานะคนที่เอ่อเป็นเกมเมอร์แล้วกันนะครับขอเล่าในมุมเกมเมอร์คนหนึ่งแล้วกันนะครับที่เล่นเกมแนว FPS อยู่ตลอดตลอดนะครับผมรู้สึกว่าพอมีเจ้านี่ครับมันทำให้การเล่นเกมของเราดีขึ้นนะครับคือหนึ่งเลยเรื่องของการแยกทิศทางเสียงนะครับไปเล่น Valo มาช่วยได้มากนะครับแต่ถ้าเกิดไปเล่นแนวแบบ Overwatch สอง หรือว่าจะเป็น Delta Force Hawk Off ที่ผมเล่นอยู่ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าไปเล่นแนว Tactical Shooter นะครับ Valorant ซี เอส ทู หูฟังตัวนี้ช่วยได้มากครับ อีกเรื่องนะครับคือเรื่องของราคาครับ ผมรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้ใน rate เดียวกันนะ ตัวนี้มีความคุ้มค่าแล้วก็มีสเปคที่น่าใช้ที่สุดนะครับ ราคาครับเขาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีจากร้าน Holy Sign ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจครับ ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะครับ ยังไงลองเข้าไปดูแล้วกัน ก็ถือว่ามาแชร์กันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนถ้ายังไม่เคยใช้พวก In-ear Monitor นะครับ อยากให้ลองนะครับ แล้วเพื่อนๆจะชอบแบบผมครับ มันทำให้การเล่นเกมของเราสนุกนะครับ แล้วก็ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น ห้า driver ครับ สี่ บี เอ แล้วก็ หนึ่ง Dynamic Driver มันทำให้การแสดงผลในเสียงต่างๆครับ มีความครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์มาก พูดง่ายๆครับ ใช้หูฟังตัวนี้ทำให้การเล่นเกมดีขึ้น ทำให้สกอร์ดีขึ้น ทำให้การยิงดีขึ้นครับ ยังไงลองดูแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรหรืออยากจะแชร์อะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะอ่านทุกคำถามทุกคอมเมนต์ครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ